น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด สามคำนี้ หมั่นภาวนา ชีวิตจะพบเจอแต่เรื่องดีๆ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด สามคำนี้ หมั่นภาวนา ชีวิตจะพบเจอแต่เรื่องดีๆ พลังงานมีอยู่ทั่วไป ไม่ว่าพลังงานความร้อน แสง เสียง แต่นักวิทยาศาสตร์ลืมไปอย่างหนึ่ง คือพลังงานของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ซึ่งมีอยู่ทั่วไปในอากาศ เรียกง่ายๆ คือบารมีของท่านเอง ถ้าจะให้วิเคราะห์ถึงคำภาวนานี้แล้ว ไตรสรณคมมีความสำคัญมาตั้งแต่โบราณ คือในสมัยที่พระองค์ทรงมีพระชนชีพอยู่ ได้มีพุทธานุภาพให้พระสาวกทำการบวชกุลบุตรได้ โดยการเปล่งวาจาระลึกถึงไตรสรณคม แล้วก็เป็นภิกษุได้อย่างสมบูรณ์ อานุภาพภาวนา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ หลวงพ่อเคยถามสมเด็จพุทธาจารย์เสงี่ยมวัดสุทัศน์ว่า ผู้ที่ภาวนาไตรสรณคมเป็นนิจศีล ก่อนตายนึกถึงไตรสรณคม แล้วจะได้ไปสวรรค์หรือไม่ สมเด็จตอบว่า เยเกจิ พุทธังสรณังคตา เสนะ เตคมิสันติ อบายภูมิ ปหายะ มานุสัง เทหัง เทวกายัง ปริปุเรสันติ แปลว่า บุคคลบางจำพวกหรือบุคคลใด มาถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งแล้ว บุคคลเหล่านั้นย่อมไม่ไปอบายภูมิทั้งสี่ มีนรกเป็นต้น เมื่อละร่างกายอันเป็นของมนุษย์นี้แล้ว จักไปเป็นหมู่แห่งเทพยดาทั้งหลาย ดังนี้ ข้อความนี้อ้างอิงมาจากสมัยที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยพระอรหันต์หนุ่มห้าร้อยรูป ประทับอยู่ที่ป่ามหาวัน ใกล้กรุงกบิลพัส เทวดาทั้งหลายต่างมาดูและกราบนมัสการ พร้อมกับกล่าวคาถานี้ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระเถระองค์สำคัญในปัจจุบัน ท่านกล่าวว่า สารนังทั้งสามคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มิได้เสื่อมสูญอันตรธานหายไปไหน ยังปรากฏแก่ผู้ปฏิบัติเข้าถึงอยู่เสมอ ผู้ใดมายึดถือเป็นที่พึ่งของตนแล้ว ผู้นั้นจะอยู่ในกลางป่า หรือกลางเรือนว่างก็ตาม สรณะทั้งสามก็จะปรากฏแก่เขาทุกเมื่อ จึงว่าเป็นที่พึ่งแก่บุคคลจริง เมื่อปฏิบัติตามสรณะทั้งสามจริงแล้ว จะคลาดแคล้วจากภัยทั้งหลาย อันก่อให้เกิดความร้อนอกร้อนใจได้แน่นอนทีเดียว ข้อความนี้ทรงแสดงไว้ในอุณหสวิชัยสูตร ที่พระพุทธองค์เทศโปรด สุปฏิตะเทพบุตร เมื่อถึงการที่ต้องจุติจากสวรรค์เพราะหมดบุญ ทรงรู้ด้วยพระญาณว่าเทพบุตรองค์นี้ทำแต่ความชั่ว แต่ก่อนมรณะ มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย เพียงชั่วขณะ ทำให้ไปเกิดเป็นเทวดา แต่เมื่อได้ดีแล้วก็ลืมความดี ตั้งหน้าทำแต่สิ่งไร้สาระ สิ้นชาตินี้ไปแล้วเธอจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกอีกหลายร้อยชาติ ถ้าเราเทศเรื่องธรรมจักร เธอจะรับไม่ได้ ต้องเทศเรื่องนี้ เมื่อสุปฏิตะเทพบุตรฟังเทศแล้วก็สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ปิดอบายภูมิได้แน่นอน ซึ่งพระสูตรนี้แปลเป็นไทยว่า พระธรรมอันเป็นของยิ่งในโลกทั้งสาม สามารถชนะซึ่งความร้อนอกร้อนใจ อันเกิดแก่ภัยต่างๆ จะเว้นจากอันตรายทั้งหลาย อันได้แก่ อาญาของพระราชา เสือสาง นาค ยาพิษ พูดผีปีศาจ หากว่ายังไม่ถึงการที่จักตายแล้ว ก็จะพ้นไปด้วยอำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ที่ตนน้อมเอามาเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งที่นับถือนั้น จึงนิยมเอาพระสูตรนี้มาสวดในงานต่ออายุจนกระทั่งปัจจุบันนี้ มีลูกศิษย์ที่นั่งสมาธิและเห็นหลวงปู่ทวดท่านกล่าวว่า ไตรสรณคมเป็นรากแก้วของพระศาสนา พระพุทธเจ้าเมื่อครั้งยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเข้ามาบวชถือเป็นสมมุติสงฆ์ เมื่อแสวงหาสัจธรรมจนบรรลุมรรคผล ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณ ซึ่งเรียกว่าพระธรรม พระองค์ได้พุทโธคือผู้รู้ กลายเป็นพระพุทธเจ้า และเมื่อเทศโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็ได้รู้ธรรมตามที่สอน ก็กลายเป็นพระอริยสงฆ์สืบต่อต่อกันมา ทำให้ศาสนาไม่สูญหายไปไหน ผู้เขียนเคยนั่งปฏิบัติพบหลวงปู่ทวด และได้เรียนถามถึงความสำคัญของการภาวนาไตรสรณคม ท่านกล่าวว่าพลังงานมีอยู่ทั่วไป ไม่ว่าพลังงานความร้อน แสง เสียง แต่นักวิทยาศาสตร์ลืมไปอย่างหนึ่ง คือพลังงานของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ซึ่งมีอยู่ทั่วไปในอากาศ เรียกง่ายๆ คือบารมีของท่านเอง ผู้เขียนจึงเรียนถามท่านว่า เราจะดึงพลังงานเหล่านี้มาได้อย่างไร ท่านตอบว่า ให้ภาวนา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ผู้เขียนได้เรียนถามต่อว่า ภาวนาแล้วมาได้หรือ ท่านตอบว่า ภาวนาเราใช้อะไรภาวนา ถ้าไม่ใช่จิต การที่เราเอาพระเป็นที่พึ่ง เราพึ่งด้วยอะไร ถ้าไม่ใช่ด้วยจิต จิตที่กล่าวขึ้นด้วยความเลื่อมใส พลังงานหรือพลังจิตของพระย่อมเข้ามาได้แน่นอน เพราะเราเปิดประตูอัญเชิญด้วยตัวของเราเอง แล้วทำไมจะมาไม่ได้ หลวงปู่หลุย จันทสาโร วัดถ้ำผาปิ้ง จังหวัดเลย ศิษย์สำคัญองค์หนึ่ง ของพระอาจารย์มั่น ได้เล่าให้ฟังว่า หลวงปู่บุญ ชินะวังโส บวชเป็นพระ มีทหารกองหนุนไปเห็นบึงแห่งหนึ่ง มีลักษณะกว้างขวาง เป็นที่แรงผีหวงห้าม ใครว่ายลงไปเป็นดิ้นตาย แต่เนื่องจากทหารมีความจำเป็น ต้องการได้พื้นที่ในบริเวณนั้น จึงไปหาอาจารย์บุญ ท่านบอกว่าเอาได้ ให้พาลูกเมียมารับไตรสรณคม เป็นบุตรของพระพุทธเจ้า ผีทำอะไรไม่ได้ เกรงกลัว ลูกกษัตริย์ ใครๆจะเบียดเบียนไม่ได้ เดี๋ยวถูกตัดศีรษะ เมื่อเขารับแล้วปรากฏว่าไม่เป็นอะไร แสดงให้เห็นอานิสงส์ของการรับไตรสรณคม ว่ามีอานุภาพถึงเพียงนี้ แล้วถ้าภาวนาอยู่เสมอ จะได้อานิสงส์มากเพียงใด ธรรมะจากหลวงปู่ดู ในสมัยก่อนหลวงปู่จะให้ลูกศิษย์พากันหมั่นบริกรรมภาวนาไตรสรณคม คือ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ หลวงปู่เคยสอนว่าถ้าแกหลับไปกับคำบริกรรมภาวนาแล้วตื่นขึ้นมาพร้อมกับคำบริกรรมจึงจะใช้ได้ซึ่งช่วงนั้นหลายคนที่พยายามฝึกฝนให้ได้อย่างนั้นและบางคนก็สำเร็จคือพอตื่นนอนขึ้นมาความรู้สึกตัวเหมือนกับว่าในใจยังท่องบริกรรมภาวนาอยู่อย่างต่อเนื่องสมัยนั้นลูกศิษย์ที่รู้จำมากก็ตั้งข้อสงสัยว่าหลวงปู่เน้นสมถะมากเกินไปกระมังหลวงปู่น่าจะเน้นด้านวิปัสสนาจึงจะถูกแต่แล้วประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรมนานปีเข้าจึงทำให้เห็นความฉลาดหลักแหลมของผู้เป็นครูบาอาจารย์ใครๆก็บอกว่าจะฝึกสติแต่อุบายของการฝึกสติกลับไม่ค่อยนึกถึงซึ่งแท้จริงแล้วการหมั่นบริกรรมภาวนานี้แหละคืออุบายการฝึกสติที่ดีมากๆฝึกให้เรารู้เนื้อรู้ตัวตลอดไม่ให้จิตเพ่นพ่านออกไปอย่างขาดสติบางคนก็บอกว่าต้องดูจิตหลวงปู่สอนให้ดูจิตแต่ท่านก็รู้ว่าจิตเป็นของยากที่จะดูอุปมาจิตก็เหมือนลิงที่อยู่ในป่ากว้างเราจะจับมันได้อย่างไรวิ่งไล่มันในป่าก็มีหวังหมดอายุขัยก่อนที่จะจับมันได้ด้วยเหตุที่จิตเป็นของที่ดูยากรู้ยากพระพุทธเจ้าจึงให้อุบายตะล่อมให้จิตมาอยู่ในขอบเขตที่แคบเข้านั่นก็คือกรรมฐานซึ่งพระองค์ก็ให้อุบายกรรมฐานมาตั้งสี่สิบอย่างตามแต่อุปนิสัยของผู้ฝึกดังนั้นในการที่จะดูจิตจึงต้องอาศัยกรรมฐานเพื่อให้จับตัวจิตหรือจิตได้ง่ายเข้าถนัดเข้าถ้าจิตเป็นของดูได้ง่ายๆพระพุทธเจ้าก็ไม่มีความจำเป็นต้องสอนกรรมฐานดังนั้นไม่ว่าสายหลวงปู่มั่นสายหลวงพ่อวัดปากน้ำสายหลวงพ่อปานก็ล้วนให้เพียรฝึกกรรมฐานก่อนทั้งนั้นเป็นแต่ใช้คำบริกรรมต่างกันเช่นพุทโธบ้างสัมมาอรหังบ้างนะมะพะทะบ้างแต่สุดท้ายก็ไปสู่จุดเดียวกันคือความสงบตั้งมั่นของจิตเหมือนกันทีนี้จะดูจิตดูอารมณ์ก็ดูไปให้มันถนัดจับปลาช่อนมองดูเฉยๆก็จับมันไม่ได้จับมันแรงไปมันก็ลื่นปื๊ดหลุดมือไป จับเบาไปมันก็หลุดหนีไปอีก จึงต้องจับพอดีพอดี วางใจพอดี บังคับเหมือนกัน แต่บังคับพอดี ปลาช่อนหรือจิต มันจึงจะอยู่มือ หลังจากนั้นจะนำมาตัดมาฝึกก็ค่อยเริ่มจากจุดนี้ การบริกรรมภาวนาให้ได้ตลอดทั้งวัน อย่างที่หลวงปู่บอกไว้ ว่าให้ทำทั้งหลับตาลืมตา เดิน ยืน นั่งนอน ขึ้นรถ ลงเรือ หุงข้าว ทำแกง แต่ละคืนแต่ละคืน ให้บริกรรมไปจนหลับ ตื่นมาก็สังเกตว่า รู้สึกตัวปุ๊บ ก็บริกรรมต่อเนื่องไปอีก แต่แน่นอน ในยามที่ต้องมุ่งเน้นกิจกรรมเฉพาะหน้า เช่นหน้าที่การงาน การบริกรรมก็อาจต้องผ่อนลงมา แต่พอว่างจากกิจกรรมก็ทำให้หนักขึ้น ชัดขึ้นดังเดิมอีก อย่างนี้จึงจะเรียกว่าทำด้วยอิทธิบาทสี่ คือฉันทะ ความพอใจใคร่ปฏิบัติ วิริยะ ความเพียรไม่ท้อถอยยอมแพ้ จิตตะ จดจ่อต่อเนื่องทุกๆอิริยาบถ ไม่ขาดวรรคขาดตอน และวิมังสา ใช้ปัญญาสอดส่องในการวางใจหนักเบา ตามควรแก่กาลเทศะ หรือสถานการณ์ ทีนี้ก็จะได้ตระหนักถึงอุบายสร้างพื้นฐานการปฏิบัติธรรมที่สำคัญยิ่ง หลวงปู่ท่านเมตตาไว้ ซึ่งหากปฏิบัติได้ก็จะเป็นเหมือนฐานเจดีย์ที่พร้อมการก่อสร้างหรือต่อยอดต่อไปได้อย่างมั่นคง มิให้ยอดเจดีย์ถล่มคลื่นลงมาได้โดยง่าย เพราะสติคือธรรมที่มีอุปการะมาก นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ